สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปาณิศาบัณฑิตยานนท์นะคะ
ชื่อนันทพัฒน์เกียรติสาโรจน์ค่ะ พวกเราสองคนเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เรื่องราวของรูปนี้นะคะ ก็คือพวกเราเนี่ยต้องการที่จะ นำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตของผู้คนในย่านบางลำพูล่างค่ะ รวมถึงสิ่งที่เราพบเจอภายในชุมชนจริงๆ เก็บเอาไว้บนกำแพงค่ะ อย่างเช่น กระตั้วแทงเสือหรือว่า วัฒนธรรม <laughs> ที่เป็นวัฒนธรรมโดดเด่นภายใน ชุมชนนี้ค่ะ แล้วก็ตอนที่เรามาดูกำแพงแบบมาดูสถานที่จริงเนี่ย เราก็บังเอิญไปพบกับคุณป้าคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานมาขายสตอค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักก็เลยเก็บเอาไว้วาดเก็บเอาไว้บนกำแพงเช่นกันค่ะ แล้วก็เหมือน เราเนี่ยก็ต้องการบอกเล่าความเป็นชุมชนที่สามารถอยู่คู่กับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ อย่างเช่นBTS ที่อยู่ข้างบนสุด
ซึ่งเราก็แอบมีการปรับเปลี่ยนรูปเล็กน้อยเพื่อให้ตรงกับประสบการณ์จริงๆที่เราได้พบเจอระหว่างที่เรามาวาดกำแพงที่นี่ค่ะ โดยความรู้สึกแล้วก็ความประทับใจเนี่ยก็คือตอนแรกอะแอบรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลย เพราะว่ากำแพงก็ใหญ่มากๆ แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆของเราหลายๆคนเลย มีเพื่อนๆมาช่วยเยอะมาก แล้วก็พี่ที่ร้านเนี่ยก็น่ารักมากเลย คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็คือน่ารักมากๆเลยเหมือนกัน มีคนแวะมาถามตลอด แล้วก็มีคนซื้อน้ำซื้อขนมมาฝากด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าได้รับพลังบวกแล้วก็ใจฟูมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
คิดเหมือนกันค่ะ ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกสนุกมาก เพราะว่าได้มาวาดรูปกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ยังโชคดีที่ว่าตอนที่พวกเรามาวาดเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศกำลังเย็นสบาย เราก็เลยแบบว่าเพลิดเพลินมากๆ รวมถึงอาหารรอบๆบริเวณบางลำพูล่างเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าง จะเห็นข้างล่างแบบเราวาด อาหารไว้เยอะมากๆเลย แล้วก็ แต่ว่าร้านที่เราไปวาดเนี่ยก็คือข้าวมันไก่จารุวรรณเนี่ยก็ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณร้านนี้มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราไปวาดในครั้งนี้ รวมถึงว่าเขาเนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็แบบใจดีกับพวกเรามากๆเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าทุกๆคนเนี่ยไปกินข้าวมันไก่อร่อยๆแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับกำแพงของพวกเราที่ร้านข้าวมันไก่จารุวรรณซอยเจริญนคร31ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ